เนี่ยค่ะ ชีวิตและความปกติสุขกลับคืนมาหลังจากที่หายขาดจากพวกสายของทั้งหมด การเลิกมู บูชาสิ่งผิด มามีเพียงพระรัตนตรัยกำกับสตินะคะ แล้วก็ภาวนาพุทโธเจริญสติ ซึ่งมันไม่ยากเลย การตัดเวรตัดกรรม คือดับความคิดเจ้าของให้หมดไปจากหัวสมองและระบบประสาทนั่นเอง และการภาวนาพุทโธนะ มันทำแทนกันไม่ได้ของใครของมันนะคะ เพราะว่าแต่ละคนไม่รู้สะสมอะไรมาตั้งแต่เกิดยันปัจจุบัน เหมือนส่วนตัว ตั้งแต่เกิดยันอายุ 48 ถ้าเราไม่ดับทิ้ง ตัดทิ้ง รื้อทิ้ง ชำระทิ้ง เอาจิตอกุศลออก และอะไรที่ไม่ใช่ปัจจุบันทิ้งไปให้หมดนะคะ แล้วก็สายของต่างๆ มีเพียงพระรัตนตรัยนะคะ คือคุณของแม่พ่อ คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ พระพุทธกับพระธรรมเป็นสิ่งเดียวกัน แล้วก็ครูบาอาจารย์ คือพระอริยสงฆ์ พระสงฆ์ที่ท่านมีเมตตานะคะ ท่านเป็นผู้รู้ที่ท่านชี้ทางให้เราสามารถประพฤติปฏิบัติได้ แล้วการภาวนาพุทโธเจริญสติ คือของใครจะทำอย่างไรเราไม่รู้ แต่ของเราคือภาวนาพุทโธเนาะ เป็นตรงจิตตรงใจอะ เราทำมาแบบนี้ มันทำให้เรากินอิ่มนอนหลับ พบหนทางอริยสัจสี่ ทำให้ทราบว่าหันมาบูชาร 9 ร 10 รวยค่ะ เพราะอะไร เงินมันขาดไม่ได้ ต้องคิดตามความเป็นจริงอริยสัจสี่ ความเป็นจริงอันประเสริฐนะคะ แล้วก็ทุกข์ก็คือการบริหารตั้งแต่หัวจรดเท้า บริหารการกินการนอน การพิจารณาอาหาร การขับถ่าย เพื่อลดโรคภัย และโรคภัยมันมีสองด้าน ฐานกายกับฐานจิต ฐานกายก็ทั้งหมดเลย ดินน้ำไฟลมอะไรพวกนี้ค่ะ ฐานจิตสำคัญมาก หากไม่ภาวนา ไม่สามารถลบล้างด้วยบุญใดๆก็ตาม มีเพียงภาวนาเจริญสติทางเดียวนะคะ พระท่านก็จะเข้ากรรมฐาน คนธรรมดาก็ภาวนาพุทโธเจริญสติ ทำทั้งวัน ทำได้ตลอดเวลา ปฏิบัติธรรมอยู่กับกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ไม่ต้องแบบมาฌานอะไรมาก แต่เวลาหนักหน่วงเข้าฌานค่ะ คือพุทโธลึกๆ จนกว่าจะเบา แค่เนี้ยค่ะ อยู่กับความเป็นจริงเลย ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ต้องเอาหลักธรรมอะไรที่มันเยอะแยะมาใช้ในการปฏิบัติเลย แค่อยู่กับปัจจุบันนะคะ ทิ้งอดีต ไม่คิดถึงอนาคตมากมาย อยู่กับปัจจุบันตั้งมั่นให้ได้ แล้วก็จะพ้นทุกข์เองนะ ทำทุกวันค่ะ ส่วนตัว 10 กว่าปีมั้ง มาได้จริงๆก็ 4 ปีเนี่ยค่ะ ถึงสำเร็จ